แชมป์มีได้แค่ทีมเดียว จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอฟ เอ คัพในปีนี้ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดคืออาร์เซนอลได้เป็นแชมป์ และที่สำคัญยังเพิ่มสถิติคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งที่ สิบสี่ ของสโมสรมากที่สุดในบรรดาทีมในอังกฤษ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีของมิเกล อาร์เตต้าที่เคยได้รับทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม ส่วนทางฝั่งเชลซีในวันนี้ก็ถือว่าสู้ได้ดีแล้วนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหามากมายเลยระหว่างเกม ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บ ผู้เล่นโดนใบแดง แต่กว่าเชลซีจะผ่านมารอบนี้ก็ผ่านคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล แน่นอนว่าด่านหินพอๆกับอาร์เซนอลที่ผ่านแมนซิตี้เข้ามาได้ ในวันนี้เราจะมาคุยประเด็นหลังเกมที่อาร์เซนอลคว้าแชมป์กันได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มทีเด็ด รีบๆมาเลยนะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดเพียบแม่นด้วย ประเด็นแรก ทีมแชมป์มีได้แค่ทีมเดียวเท่านั้น ต่อให้ทั้งสองทีมจะเก่งและสุดยอดแค่ไหน ในการจะผ่านมาถึงรอบชิงนี้นะคะ ถ้วย เอฟ เอ คัพก็มีแค่ใบเดียวให้กับผู้ชนะเท่านั้น และในเกมนี้อาร์เซนอลทำได้ดีกว่า สร้างสรรค์โอกาสมากกว่า และทำประตูมากกว่า ดังนั้นอาร์เซนอลสมควรจะได้รับแชมป์ในครั้งนี้ค่ะ สอง เชลซีเริ่มต้นด้วยแผน สามสี่สาม เป็นแผนที่ใช้บ่อยครั้งในบอลถ้วย แต่ต้องบอกเลยว่าเชลซีเนี่ยยังคงมีปัญหาเรื่องสภาพความพร้อมของกองเต้ ทำให้ต้องปรับแผน ส่วนในเกมรุกเนี่ยก็ไม่สามารถใช้บริการวิลเลียมได้ เพราะหมดสัญญากับทีมไปแล้วนะคะ ดังนั้นตัวเลือกเหลือน้อยลงด้วย ส่วนในด้านหลังก็ใช้บริการรูดิเกอร์ อัสปิลิกูตา และซูมา ส่วนเจมส์และอลองโซเริ่มต้นตัวจริงทั้งคู่เลย สาม เชลซีเริ่มเปิดฉากได้ดีในช่วง สิบห้า นาทีแรก และนำไปก่อนจากคริสเตียนพูลิซิสในนาทีที่ ห้า โดยมาจากการประสานงานในแนวรุกอย่างชิลูและเมาท์ ทำให้เชลซีเนี่ยทำประตูขึ้นนำไปก่อน สี่ หลังจากได้ประตูขึ้นนำ จังหวะเกมของเชลซีกลับตกลงอย่างเห็นได้ชัด เวลาที่ได้ครองบอลแล้วอาร์เซนอลบีบพื้นที่หนักๆ ก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้เลย ทำให้เสียบอลอยู่บ่อยครั้ง คราวนี้พอเชลซีเริ่มทำเกมไม่ได้ อาร์เซนอลเริ่มจับจังหวะได้ โมเมนตัมก็เปลี่ยนทิศทางไปทางอาร์เซนอลที่เริ่มได้บุกมากกว่า ห้า จุดเปลี่ยนอยู่ที่ลูกจุดโทษที่อาร์เซนอลได้ จังหวะนี้ยังไงก็ได้จุดโทษ และโอบาเมยองกองหน้าตัวเก่งของอาร์เซนอลสังหารประตูเข้าไปทำให้เกมกลับมาเสมออีกครั้ง หก จากนั้นอาร์เซนอลเริ่มทำการบุกกระหน่ำใส่เชลซี แต่นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถเพิ่มประตูที่สองให้กับทีมได้ ส่วนฝั่งเชลซีเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ ความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก ดันเจอเหตุการณ์ร้ายเลยค่ะ เมื่อกัปตันเดฟเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหว ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เจ็ด เริ่มครึ่งหลัง เชลซีต้องพยายามบุกเพื่อทำประตู แต่ดวงดันแตก นักเตะตัวเก่งอย่างพูลิซิสได้รับบาดเจ็บเล่นต่อไม่ได้แล้วนะคะ ทำให้ต้องเปลี่ยนเปโดรลงมาแทนที่ และเกมรุกของเชลซีก็เริ่มด้อยลงไปเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย แปด อาร์เซนอลปรับเกมแต่ใช้วิชาตั้งรับแล้วรอโต้ ปล่อยให้เชลซีบุกให้สบายใจ แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็ใช้โอกาสไม่เปลืองเลย โดยเปเป้ส่งให้โอบาเมยองหักหลบกองหลังเชลซี ชิปเหนือเหนือทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำสองต่อหนึ่งจังหวะนี้ ต้องโดนรูดิเกอร์ที่ปล่อยให้เบเยรินเนี่ยแทงบอลลอดขาตัวเองมาได้ ทำให้เชลซีเสียประตูในครั้งนี้ไปค่ะ เก้า เชลซีดวงแตกอีกรอบ บอลตามหลังแล้ว แต่โควาซิสทะลึ่งเสียบซาก้า เสียใบเหลืองที่สองให้กับตัวเองอีก โดนใบแดงไปเลยนะคะ ต้องออกจากสนามไป ทำให้เชลซีเสียเปรียบทั้งตัวผู้เล่น และผลต่างประตูในทันที สิบ แลมพาร์ดแก้เกมทันที ส่งบรรดาแนวรุกทั้งหมดที่อยู่บนม้านั่งสำรอง อย่างแทมมี่โอบรอยและบาร์กลีย์นะคะ เตรียมพร้อมรบ แต่เมื่อลงสนามแล้วเกือบ สิบ นาทีเลยที่ทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้บอลเลยนะคะ ไม่รู้จะส่งไปทำไมเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ควรจะนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองเหมือนเดิมเนาะ สิบเอ็ด อาร์เตต้าก็แก้เกมอีกครั้งนะคะ ด้วยการส่งแอนเคเทียกับอัลลุยส์ออก เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ และส่งกองหลังอย่างโคลาซินัสลงเล่น และปรับให้แดนกลางเนี่ยบีบพื้นที่เชลซีให้น้อยลง เพื่อกันไม่ให้เชลซีเล่นลูกโด่งในช่วงท้ายเกม สิบสอง เมื่ออาร์เตต้าปรับแผน แลมพาร์ดเองก็ปรับแผนเช่นกัน ปรับกันไปปรับกันมานะคะ เมื่อใช้บอลโยนไม่ได้เนี่ย เขาก็พยายามให้ทีมเล่นตรงกลาง วัดกันไปเลย แต่ด้วยคุณภาพนักเตะเชลซีที่ไม่มีทั้งวิลเลียมและพูลิซิส จึงทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ จนแล้วจนรอดเชลซีก็เจาะอาร์เซนอลไม่เข้าเลยนะคะ สิบสาม ทำให้จบเกมอาร์เซนอลเฉือนชนะเชลซีไปได้ สองต่อหนึ่ง และคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองในปีนี้ สิบสี่ มีประเด็นจังหวะให้พูดถึงเรื่องของกรรมการที่เป่าค่อนข้างจะแย่เลยในวันนี้นะคะ แต่ก็ถือว่ามีทั้งจังหวะที่เชลซีได้ประโยชน์แล้วก็เสียประตู อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกหลายจังหวะเลยที่น่ากังขา เช่น จังหวะที่มาร์ติเนสออกมารับบอลนอกเขตโทษ จังหวะฟาวล์ เพราะหากใช้ วี เอ อาร์ ในการตัดสินเกมก็น่าจะยุติธรรมมากกว่านี้ แต่ วี เอ อาร์ เนี่ยกลับไม่ถูกนำมาใช้งานเลยในเกมนี้ ก็ไม่แปลกอะเนาะที่แฟนๆเชลซีจะออกอาการขนาดนี้อะค่ะ สิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แฟนเชลซีเองก็แอบอ้างไม่ได้นะคะ เรื่องของการตัดสิน เพราะเชลซีเนี่ยไม่ได้เล่นได้เหนือกว่าทั้งเกม นับว่าอาร์เซนอลในเกมนี้เตรียมการบ้านมาดีมากกว่าเชลซีเยอะเลย และเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สิบหก อาร์เตต้ากลายเป็นกุนซืออีกคนที่ได้รับแชมป์ทั้งฐานะนักเตะและโค้ช และยังกลายเป็นแชมป์ที่พาทีมอาร์เซนอลลงเล่นในพื้นที่ยุโรปในปีหน้าด้วย ถือเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ที่ดีของอาร์เตต้าเขาเลยนะคะ สิบเจ็ด ส่วนแลมพาร์ดต้องเจอกับความผิดหวังเลย แต่มีโอกาสแก้ตัวอยู่ในปีหน้า อย่างน้อยๆนะคะ เงื่อนไขแรกที่เชลซีทำสำเร็จก็คือ การไปแชมเปี้ยนลีกในฐานะทีมที่ดีที่สุด สี่ ทีมแรกในเกาะอังกฤษ และยังมีเกมกับบาเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดต่อไปรออยู่ด้วย สรุปแล้วนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนในเกมนี้ ส่วนบทสรุปของทีมอังกฤษในปีนี้นะคะ เป็นดังต่อไปนี้เลย แชมป์พรีเมียร์ลีกตกเป็นของลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จนะคะ แชมป์ เอฟ เอ คัพล่าสุดสดๆร้อนๆเป็นของอาร์เซนอล ส่วนแชมป์คาราบาวคัพ แมนซิตี้ก็คว้าแชมป์ไปนะคะ สำหรับปีหน้าจะมันแค่ไหน รอติดตามกันนะคะ สิ้นเดือนนี้ก็เริ่มเตะฤดูกาลหน้ากันแล้ว เปิดหัวคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล และฤดูกาลต่อไปก็เริ่มต้นวันที่ สิบสอง กันยายนเดือนหน้า ฉะนั้นใครเป็นแฟนทีมไหนนะคะ ก็อย่าลืมรอชมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมที่เรารักด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ